สวัสดีครับ Rei Sama ครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Vanguard Deardays เช่นเคยครับผม และวันนี้ก็อยู่กับ deck ของ03นั่นเองนั่นก็คือ deck ของเจ้ามาเฟียกรีดอนของเรานั่นเอง Avaricious Demonic Dragon กรีดอนนะครับ อันนี้เป็น deck คร่าวๆเนาะที่ผมจัดขึ้นมา ก็ผิดถูกประการใดก็อันนี้ก็เป็น deck ที่ผมสบายใจที่จะเล่นอย่างนี้เนาะใครมีทางจัดแบบอื่นก็ ลองจัดได้เลยเพราะ Vanguard ก็คืออิสระนั่นเอง
どのデッキにする？
ป่ะ เราดูในเกมกันดีกว่า
どのファイターにする？
ส่วน skill แต่ละใบเดี๋ยวผมมาเจาะจงอีกทีหนึ่ง แน่นอนครับเราก็จะมาเจอกับเจ้าของ deck อย่างชิโนบุ
お願いします。
คาจิตะ
お前になんて負けるもんか。
มาเริ่มทีหลัง ปึ๊บ
スタンドアップ、ヴァンガード。
そんなに必死になっちゃって。
เปิดมือมาแบบนี้
ドロー。ライド。ターンエンド。
私のターン、ドロー。
โอ้โหถ้าเปิดมาแบบนี้ นี่ก็ได้
ライド。スキル発動。
จั่ว
コール。
เรามาแห่เขากันหน่อยดีกว่า
スキル発動。ヴァンガードにアタック。ドライブチェック。
ตีแวนครับ เช็ค
クリティカルトリガー。
Critical Trigger
クリティカルプラス。
ตรงนี้เขารู้อยู่แล้วเนาะโซชาร์จ 1เมื่อลง rear guard มา
パワープラス。
soul blast 3เพื่อจั่ว1ชึบ
ひどいな。ダメージチェック。ヒールトリガー。
ฮิวไปก็เท่านั้นจ้า
パワープラス。ダメージチェック。
โอเค อ่ะทีนี้มาดูตัว van กันดีกว่าตัว vanguard เนาะถ้าเกิดใบนี้ถูก ride ทับด้วยโบโชคุเนี่ยสามารถโชว์ครีดอนที่อยู่ใน ride deck เพื่อจั่ว1ใบได้ จากนั้นถ้าเกิดการ์ดใบนี้ถูกนำเข้า soul จาก rear guard ด้วยผลของ skill vanguard ถ้า vanguard อีกฝั่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า counter blast อีกฝั่งจะต้องใช้มือ2ใบในการป้องกันนะครับ
ヴァンガードにアタック。
จะจบ turn ใช่ไหมใช่จะจบ turn เลย
ガード。
โป้งเขาให้
ダメージチェック。
3 damage ต้นเกมสวยงามมาก
ターンエンド。
僕のターンだね。ドロー。ライド。
มา
スキル発動。
นี่ skill ให้ถูกรับไอ้ทับโดยโบโชคุ
ヴァンガードにアタックだ。
ไม่ป้องกัน
ノーガード。
ドライブチェックだよ。
เพื่อ
ダメージチェック。
เช็ค
ドロートリガー。
draw trigger
パワープラス。
ターンエンド。
スタンドドロー。
มาครับ stand and draw
ライド。
ไลท์เป็นโบโชคุ กิลของโกมัน
スキル発動。
โชกิดอน จั่ว ถ้ามาแบบนี้ ผมตีสดเลยแล้วกัน
ヴァンガードに
ノーガー
ドライブチェック。
ได้เช็ค ไม่มี trigger ครับ
ダメージチェック。クリティカルトリガー。これってか。クリティカルプラス
โอเค
パワープラス。
จบเธอละ
ターンエンド。
そんなに必死。ドロー。
มาเลย
強欲張り
มาเฟียเอ๋ย
グリードにライド。スキル発動。
มาดู skill ของโบโชคุกันโบโชคุเมื่อการไม่ถูก ride ทับโดยกรีดอนสามารถเอาการ์ด1ใบในมือยัด soul จากนั้นเราสามารถ search การ์ดจาก deck 1ใบของเราได้นั่นเองนะครับผมที่มีการ์ดชื่อเดียวกับที่ถูกยัด soul ไปนั่นเองนะครับผมถ้าการ์ดนี้อยู่ใน soul แล้วก็และ vanguard ของเราเป็นกรีดอน vanguard บวก 5,000 ด้วยนั่นเอง
ザコをコール、ザコをスキル発動。
ตัวนี้อยู่ 04 ไว้ก่อนแล้วกัน
ステリオルコール、スキル発動。
ปึ๊บมาเรื่อยๆเลย
ステリオルコール、ザコをコール。リアガードにアタックだ。
เอาไปสิ
ノーガード。
ヴァンガードにアタックだ。
ไม่ป้องกัน
ノーガード。
ドライブチェックだよ。
บอด
ドライブチェックだよ。
บอดท่านแน่บอดเก่ง
ザコが強い。
นี่ท่าตีโคตรเท่เป็นเลเซอร์
ダメージチェック。ヒールトリガー。
Heal Trigger ไม่ได้
パワープラス。
ザコども。
คิวของกรีดอน soul blast 2ใบเอา rear guard ที่ stand อยู่4ใบเข้า soul เพื่อลุกตัวเอง
ヴァンガードにアタックだ。
ไม่การ์ด
ノーガード。
ドライブチェックだよ。
อุ้ยมาเฟีย
ドライブチェックだよ。
ขอเช็ค soul หน่อยนะจ๊ะ
ザコが強いやつ。
ไม่มี โอเคตู้เขาให้
ダメージチェック。
damage check บอร์ดครับ
ターンエンド。スキル発動。スキル発動。
มา
私のターン、ドロー。
Stand and draw ได้เวลาได้สนุกแล้วไอ้หนู
これが私の切り札。
ไลท์ มาเฟียกรีดอนคิวของโบชคุเล่นฮาเทแล้วกัน
ライド。スキル発動。
ปึ๊บ
コール。
คอครับ คอโบชคุด้วยท่านี้มาเอาจะเท่ไปนิดนึง แล้วก็
コール。
call
スキル発動。
skill ครับ soul charge บาใครทิ้งได้บ้าง บาร์นี่ทิ้งได้ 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 ไม่ได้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  เดี๋ยวติด soul อีก
コール。コール。
มา เป็นฮาเท่เลย
ヴァンガードにアタック。
13,000
スキル発動。
skill ของไฮเดสตาบวก 2,000 ต่อ rear guard ที่ stand อยู่
パワープラス。
ガードガード。
โอกาสไปเถอะ มาเฟียกรีดอนโจมตี vanguard
ヴァンガードにアタック。
キル発動。完全ガ
ドライブチェック。
Twin drive first check board ครับ
ドライブチェック。
second check board ครับ แต่อย่าลืมสิว่ากรีดอนของเราลุกได้นะ skill ของมาเฟียกรีดอน Soul Blast
このスキ
เจอท่าเท่อะไรเป็นไง
ル発動。
Counter Blast 2ใบ พลังเพิ่ม 5,000
パワープラス。
เพิ่ม 1 Drive เป็น Triple Drive
ヴァンガードにアタック。
ไม่ควรเจอคีย์บ้างเหรอ
ドライブチェック。
เช็ค บอร์ด
ドライブチェック。
Second check บอร์ด
ドライブチェック。
Third check บอร์ด อะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว เช็ค5ได้บอร์ดมาเลยเหรอ จริงจังวะเนี่ย
ターンエンド。
จบเธอครับ จบเธอครับโอเคโอเคโอเคยอมยอม
こんなに必死になっちゃって。
ยอม ยอม มา Personal Life มาเฟียกีดอน
ザココール。
ขอเรียกกลับมา
ザココールだ。キル発動。
เคนเนน อ่ะ Counter Blast เปิด top กอง ขอเรียกกลับลงมา
スペリオルコール。ザココールだ。ヴァンガードにアタックだ。
โอ้มาเตอร์ มาเตอร์ มาเตอร์ ปล่อย
ノーガード。
ผมปล่อยฮิตเลย
ドライブチェックだよ。ドライブチェックだよ。
โอเค บอร์ด บอร์ด
目の前のザコ。
ตู้
ダメージチェック。
เช็ค บอร์ด
ザコ。
มาลุกมาลุกมาลุกมา 43,000
ヴァンガードにアタックだ。
ปล่อย
ノーガ
ほんじゃドライブチェック。
บอร์ด
ほんじゃドライブチェック。
อีกใบหนึ่ง บอร์ด again อะไรของมึงเนี่ย ฮะ
ザコが強い。
ผู้เล่นกรีดอนเป็นผู้เล่นบอร์ดเหรอครับ
ダメージチェック。
เช็ค คลิ
クリティカルトリガー。
โอ้เมื่อกี้ไม่คีบ้างอ่ะเสียดายเลย
クリティカルプラス。パワープラス。
ผลทั้งหมดให้กับมาเฟียกรีดอน
ターンエンド。キル発動。
私のターン、ドロー。
โอเคเล่นท่าเท่รอบ2
コール。スキル発動。
โซชาครับ ท่าอะไรดี ขอการ์ดดีไหม ไม่อะมือมันก็จะหมดละแค่ลุกก็พอแล้ว เดี๋ยวไปขอการ์ดมาเลยสงสาร
コール。コール。ヴァンガードにアタック。スキル発動。
ไฟโลด ถ้าเกิดมี5แรมขึ้นไปจะบวก 5,000 แทน
パワープラス。
2,000 นะจ๊ะ
ノーガード。ダメダメダメ。ダメージチェック。
ไปเลยกรีดอน
ヴァンガードにアタック。
ガードだ。
ドライブチェック。
ทวินไดรฟ์ บอร์ด
ドライブチェック。
อีกใบหนึ่ง
クリティカルトリガー。
คริติคอล ผลทั้งหมด
クリティカルプラス。
ให้มาเฟียกรีดอน
パワープラス。
คิวของมาเฟีย โซเบรก
スキル発動。
เอา rear guard 4ใบที่ stand เข้า soul ลุกขึ้นมาเจ้าแห่งมาเฟียเอ๋ย
パワープラス。
แหลกไปซะ
スキル発動。
Counter Blast
パワープラス。ヴァンガードにドライブチェック。
53,000 พร้อม2 critical
ドライブチェック。ドロートリガー。
Draw Trigger
パワープラス。
ส่งพลังให้ vanguard
ドライブチェック。よし、ヒールトリガー。
Heal Trigger ฟื้นฟู1 damage ส่งพลังให้กรีดอน
パワープラス。これで終わり。
ถ้าได้ heal 1ใบก็รอดอีกฝั่งอะ
ダメージチェック。
เช็ค
ドロートリガー。パワーを独り占め。
อีกใบหนึ่ง โอเค GG ครับ
やった。次も負けないから。どのファイターにする？どのデッキにする？
อันแน่เผื่อใครงง skill ของมาเฟียกรีดอนถ้าใน soul มีกรีดอนอยู่ damage เมื่อแพ้ของเราจะกลายเป็น7 damage ครับผมต่อให้เราโดน6 damage เราก็ไม่แพ้ นี่แหละพลังของหัวหน้ามาเฟียกรีดอน อ่ะต่อไปเจบิน่าตัวนี้จริงๆอ่ะผมใส่มาเพื่อแอบปิดอีกท่าโดยเฉพาะเมื่อตี van soul มี10ใบขึ้นไปคว่ำ1 blast 1ถ้า เมื่อจบ battle แล้วก็ ขอ2ใบนะครับ ก็ถือว่าเป็นท่าปิดคู่กับกรีดอนเนาะที่จะขอ2ใบเหมือนกันด้วย skill ของโกมัน ตอนนี้เมื่อกี้ก็เห็นไปแล้วเนาะ นี่ก็เห็นไปแล้วเนาะ ต่อไปคือบุคคา เมื่อกาเวลง rear guard มา vanguard ติดชื่อกรีดอนคว่ำ1 soul blast 2เอาการ์ดจาก soul เข้าลง rear เมื่อกาเวโจมตี vanguard ถ้า persona ลดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเลือด vanguard ตัวบวก 5,000 นั่นเองครับผมเป็นตัวเติมบอร์ดให้ผมเลย ต่อไป Design Devil Arcus เมื่อการ์ดใบนี้ถูกนำเข้า soul จากช่อง rear guard ด้วย skill ของ vanguard คว่ำ1ใบ vanguard บวก10,000นั่นเอง อ่ะก็ soul charge 1 soul blast 3จั่ว1 CC ปกติ ตัวนี้ก็ ถ้าเกิดเมื่อกี้ลง rear มาโดย persona ride นะ ลง rear ปุ๊บ ได้ soul charge 1ใบ skill ก็เหมือนเดิมคว่ำ2บวก drive อันนี้ก็ถูกยัด soul คว่ำ1ขอ2ใบนะครับผมที่เหลือก็ปกติเลยไม่มีอะไร
どのデッキにする？
เป็นไงบ้าง คลิปนี้ deck มาเฟียสุดหล่อเท่เมื่อมี7 damage เท่านั้น แถมตีได้2รอบโดยไม่ลบ drive ตัวเองด้วย โคตรเก่ง โคตรหล่อ โคตรอันตราย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้กับ Rei Sama ครับสวัสดีก็บ๊ายบาย เอาไว้เจอกันเมื่อราตรีมาเยือน Good night.